สอง หนึ่ง ช่วยอุ้มแม่ขึ้นบ้านหน่อยเร็วยกยกเก้าอี้ไปด้วยนะ
ตำรวจสถานีตำรวจภูธรศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี จับมือฝ่ายปกครองสาธารณสุของค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชุมชน ดำเนินกิจกรรมชุมชนยั่งยืน สร้างบ้านพักให้นางพยอมทับเจริญ ผู้ป่วยติดเตียงวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี ที่บ้านท้ายดง ตำบลดงกระทงยาม อำเภอศรีมหาโพธิ์ โดยยกย่องเป็นครอบครัวตัวอย่างที่ไม่ข้องเกี่ยวกับยาเสพติด โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของแนวทางบูรณาการแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติภายใต้ชื่อ สร้างบ้านสร้างฝันแห่งรอยยิ้ม ในงานมีนางสาวจุฑมาศบัวเผื่อนนายอำเภอศรีมหาโพธิ์เป็นประธาน พร้อมด้วยพันตำรวจเอกมงคลโทเป๋า ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีมหาโพธิ์และหน่วยงานท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการชุมชนยั่งยืน รวมถึงกลุ่มเพื่อนตำรวจรุ่นกอนเก้าทับสองห้าสามเก้า และชาวบ้านร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่น ก่อนพิธีส่งมอบบ้านผู้ร่วมงานยังได้จัดทำบุญถวายภัตตาหารเพลอุทิศส่วนกุศลให้เพื่อนตำรวจรุ่นเดียวกันที่ล่วงลับไปแล้ว
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี เฮิร์บ
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า